เร่เข้ามาจ้า เพราะ Hollywood Game Night Thailand Super Champ อาทิตย์นี้ เหล่าซุปตาร์เขามีของมาขาย
ก่อนที่จะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงเป็นซุปเปอร์แชมป์ของเราผมมีภาพอยากให้ทุกคนได้ดูกันผมอยากจะรู้ว่าอันเนี้ยน่ากินหรือเปล่าอ่ะมาดูกันครับ เป็นไง น่ากินจริงๆอันนี้น่ากินหรืออันต่อไปน่ากินกว่ามาดูกันครับ
อันนี้กรอบหรือเปล่าครับ
อันนี้ลูกโป้งเหรอครับผม
อันนี้ไม่กรอบครับอันนี้แข็งอันนี้ไม่กรอบครับอันนี้แข็งครับ
น่าทานมากเลยแต่ถ้าอยากได้ปลานิลแบะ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 นะ
เออนี่ไงนี่ไงเขามีปลานิลแบะแบะ
ปลานิลแบะปลานิลแบะเข้าไปในไลน์แอด เอช ไอ เอ อาร์ พี เอ แปดแปด
ที่ตากที่ตากบนคอมแอร์นะ
จะ เขาเป็นโรงงานแล้ว
อาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้มีนัดปาร์ตี้กันใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ ทาง Mono ยี่สิบเก้า